สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เป็นวันที่18นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูอารินกับสิงโตเต้นนะคะ
โอเค เดี๋ยวป๊าป๊า จะวาร์ปไปที่งานเลยนะเพื่อนๆ นี่น้องลาลันจะไปเชียร์เพื่อน
เดี๋ยวเราจะว้าวกันเลยไหมคะ
วาร์ปเดี๋ยวขอโม้ก่อน
มือคะ
นี่
1
ฮะดูการโชว์
2 3อุ้ยไหนป้าไม่เห็นจะไปวางที่นู่นเลย
เดี๋ยวค่อยวาร์ปดิ นี่อ่ะหมุนตัวหมุนตัว หมุนตัวโชว์เพื่อนๆหน่อยดิ เมื่อกี้บีบีตดก่อนหรือเปล่า ฮะ
ใช่
นี่ฮะเขาแต่งตัวสวยจะไปโชว์เพื่อนเพื่อนๆนี่ จะไปดูเพื่อนเต้นระบำกัน โอเคอ่ะ ทีนี้กระโดด one two three โอ้โห นี่ฮะเพื่อนๆ งาน สงกรานต์อะไรไม่รู้เนี่ย นี่น้องอลินน้องอลินคนนี้จะ ทำการแสดงเพื่อนๆ นี่ คึกคืนมากเลยเนี่ย วันนี้ป๊าป๊ามาทำคลิปตอนเย็นเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่รู้จะเห็นชัดไหมนี่ เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูเพื่อนๆ นี่ครับ
ในคืนนี้
นักแสดงนะครับเพื่อนๆมีแต่ละลันคนเดียวไม่ใช่นักแสดงในนี้เพื่อนนี่
ไล่จุดด้วยกันนะครับประมาณ10 กว่าจุด นะครับเพราะฉะนั้นประมาณ 1 ทุ่ม นะครับหรือ 19 นาฬิกา
คนนี้
เราก็จะได้เริ่มกันนะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่มาแล้วก็
คนนี้ คนนี้คนนี้ เป็นญาติกันนะเพื่อนๆยายทวด
ไปจับจ่ายใช้สอย นะครับสินค้า
เป็นหลาน
นะครับไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกิน
โอ้ยยาว เอาเป็นว่าเป็นญาติกันแล้วกันเพื่อนๆนี่
ส่วนสนุก ก็มีหลากหลายนะครับ
หน้าไม่เหมือนกันสักคนเลย
มาเร็วเดินให้ทั่ว นะครับแล้วก็ใช้บริการด้วยนะครับ
นะเพื่อน เดี๋ยวก็จะมีการแสดงแล้วเพื่อน
นานๆทีปีละครั้ง
นี่เราก็มาเชียร์
นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาชมการแสดงหน้าเวทีตรงนี้
เด็กๆกัน เสียงดังมากเลย
นะครับ ก็
นี่ครับ
เพื่อบอก
เดี๋ยวป๊าป๊าจะมาสำรวจสินค้าในงานคึกคืนกลางคืนของที่นี่หน่อยดิ
เป็นสมาชิก ก็อบต
มีอะไร
เป็นรับผิดชอบในพื้นที่หมู่ที่
เจ๋งๆบ้างโอ้ยนี่
10ของเรา
ของโปรดลันลันหนอน
เราก็พบกับที่นะครับ ตลอดถึงพ่อแม่พี่น้อง
เบบี นั่นของโปรดเบบีนี่
ชาวบ้าน ทุกท่านนะครับ
นั่นน่ะ
ผู้ที่เต้นยงช่วยเกี่ยวข้องโดยเฉพาะ
ของโปรดเบบีอ่ะ
ครอบครัวของนักมวย
นี่ฮะ
ครอบครัวของนักมวย
มีหนอนด้วย
จะได้เห็นเด็กกันร้อย
มีปลาแห้งนะเพื่อน
ก็
นี่ก็ทอด
แต่ว่าเพื่อประสบความสำเร็จในช่วงเขา
เลย นะ
อยากดูของโบ
มี
ไปขอตังค์แม่มา
นะครับ
แม่อยู่ไหน
ว่า มีนักมวย
อยากกินของโปรดเพื่อนๆ
ในขายหรือโคตา
วิ่งไปขอตังค์แม่ก่อน
ทะเลห้อย
อ่ะ
เปะกานะครับ
เอาตังค์ไป
ยังอ่ะ
เอาหนอนเอาหนอนดิเอาหนอน
มีอีกอย่างนึงนะครับที่ มี พิเศษในปีนี้คือการแข่งขันของกรมวัวชุก
หนอนขายยังไงครับ
ไล่ฐานอาจารย์ ไม่ถามหรือไล่ฐานอาจจะ
เอา 20 บาทไหม
ไม่ได้เห็นนะครับเมื่อวัน
20ได้ไหมครับ
ที่2นะครับวันที่2เมษายน
โอเค
ที่ผ่านมานะครับที่สนาม
หนอนของโปรดไม่ได้กินนานแล้ว
แห่งนี้ก็จะมีการแข่งขันของกรมวัวชุกเพื่อการกุศล
เดี๋ยวมันไม่ต้องใส่ครับ
มี
พริกไทยเผ็ดนะเบบี
พ่อแม่พี่น้อง ก็เรียกว่านักเลงวัวชุกนะครับจากหลายพื้นที่มาให้การสนับสนุนผมก็ได้
นี่มั่วอีกแล้วเนี่ย นี่
มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชม
ของโปรดของ โคตร
แต่ก็หลายๆท่านก็ให้ของขวัญให้รางวัลนะครับ
นี่ครับเพื่อนๆมีร้านก๋วยเตี๋ยวก็
ทีนี้ ผมเชื่อว่าใน จังหวัดกระบี่เรามีแต่ที่เดียว
คล้ายๆ งานวัดหรือว่างานกาชาด
ที่
ทั่วไป
มีกิจกรรมแบบนี้
นะครับเพื่อนๆ
นะครับ
อ้าวไปไหนอีกแล้ว
คืนนี้ เราก็จะ
นี่เพื่อน
มอบความสุข
บรรยากาศเดี๋ยวเรา
ให้
รอน้องอลินกับน้องสิงโตแสดงเพื่อนเดี๋ยวเราจะป๊าจะไปถ่ายให้
เด็กๆให้ พ่อบ้านแม่บ้าน
เพื่อนๆดู
พี่น้องประชาชนผู้สูงอายุ
ครับเพื่อนๆเพื่อนๆได้ยินป๊าป๊าแล้วเปล่าการแสดงชุดแรกมาแล้วเพื่อนๆเป็นการแสดงของผู้สูงอายุ ป๊าป๊าหนีหน้าเวทีมา เวทีเสียงดังมากเลย นี่ครับมีบ้านลมด้วยเพื่อนๆนี่ มีปลาโป่ง มีของขายมากมายไก่กองครับเพื่อนๆบรรยากาศก็คล้ายๆกับงาน งานกลางคืนทั่วไปใช่ไหมเพื่อน รันวิ่งไปนู่นแล้ว แม่ไม่ยอมทำงานเลยเพื่อนวันนี้ นี่ครับตอนนี้น้องอลินเต้นแล้วเพื่อนเดี๋ยวป้าจะเข้าไปใกล้ๆเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โหโอ้โหดูน้องสิงโตเพื่อนน้องสิงโตโอ้โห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  อาลินอยู่ตรงนี้ อาลินสิงโตอยู่ตรงนี้ อันนี้นาเดีย รันรันอยู่ตรงนี้รันรันมาเชียร์เพื่อนๆเพื่อน บนนี้ มีญาติรันรันอยู่3 คนเพื่อน จบแล้วจบแล้วนี่เอาดอกไม้กัน ไป นี่ฮะ รันรันจะไป เอาดอกให้เพื่อนเพื่อน ไปเลยไปเลย โอ้ยเสียงมันดังนิดนึงนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
เพราะว่าเรา
ขอเสียงประมือนะคะกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านถ้ำธนาคารนะคะหลวงพี่ 4G นะคะ
โอ้ยพูดไม่ได้แล้วดังมากเลย
สุดยอดมากสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะลำดับถัดไปเรียนเชิญนะคะ
เชิญดอกไม้เลยครับ
ดอกไม้นะคะมาเป็นกำลังใจนะ
มาแล้วมาแล้ว
จากถ้ำธนาคารครับ
เอาเดินไปไหนนะ
ถ้ำนี้น่ากลัวต้องรู้ไว้
เอาเดิน
ค่ะ รุ่นนี้ไม่แน่ใจว่าเขาใส่ฐานยี่ห้ออะไรนะคะฐานยังไม่หมดพี่ขอด้วยให้กำลังใจนะคะไม่ธรรมดานะคะ
โอ้โหมีหอมแก้มด้วยเพื่อน มีหอมก้อย
ชุดนี้ไม่ต้องสงสัยนำทีมมาโดยคนนี้เลยนะคะน้อง
โอ้ มีกอดมีกอดโอ้โหแกไป
ชลิสาคะน้องลิสา
ยอด
ไปเป็นพิธีกรที่ไหนเหงื่อไม่เคยออกนะคะตอนนี้เหงื่อยังไม่แห้งนะพี่สมอยู่ข้างเวทีไม่มีส่งน้ำให้น้องน่าเอ็นดูจริงๆนะคะ
เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆการแสดงของ สิงโตอารินนาเดียเพื่อนนี่ ตอนนี้กำลังรับดอกไม้กันอยู่เพื่อนๆนี่
อย่าประมาทนะครับ
หญิงเล่นตัว นี่โอ้โห
ค่ะ
บางครั้งบางคนนี่ออกกำลังกายเกิน
เด็กๆคงสนุกกันน่าดู
ก็อาจจะช็อกได้
นี่ครับเพื่อนๆ การแสดงเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องละลันจะกลับบ้านแล้ว
แล้วก็กลับบ้านแล้วก็ไปส่งยายก่อนแล้วก็มาดิ
ไม่มาแล้ว งอแงงอแงอยากอยู่อยากอยู่ นี่เพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะวาร์ปกลับบ้านไปเลย อ่ะ นี่เราจะวาร์ปกลับบ้านเลย one two three
ก็สวยงามมากครับน่ารัก